Feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry.
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับผมสอนใช้เข็มทิศนั่นเองนะครับผมไม่ได้มารีวิว mod แต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมผมมาบอกคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูอีกได้นะครับผมนะก็โอเค เข็มทิศนี่คือท่านผู้ชมอาจจะงงใช่ไหมว่ามันใช้อะไรยังไงนะครับผมมันซึ่งเข็มทิศนี่คือมันจะบอกทิศทางมาทางจุดเกิดนั่นเองนะครับผมนะก็สมมติว่าเราเข้า เกมปุ๊บสร้าง world ปุ๊บเราเกิดอยู่ตรงไหนนะฮะมันก็จะชี้ทางมาตรงนี้นั่นเองนะครับผมน่าสมมติว่า นี่นะทางตรงนี้นะครับผมที่ ผมสร้าง world ปุ๊บแล้วมันเกิดมาปุ๊บมันเกิดอยู่ตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง นะฮะโอ้ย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 แหลก นี่ครับผมน่า ก็ โอเคผมก็จะอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้หมุนหมุนอย่างนี้เลยอ่ะเพื่อ อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ เฮีย นี่ครับผมนะก็ นี่ครับผมก็หลงนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะทิศเมื่อกี้นะ นะฮะโอเคสิ่งเราจะช่วยเราได้นะคือเข็มทิศนั่นเองนะครับผมที่มันชี้ไปทางไหนนะ ให้เราเดินตามไปเลย นะครับผม เดินตามไปเลย อ๋อแหลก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  นะครับผมนี่ มันก็จะพามายังจุดเกิดนั่นเองนะที่เราเกิดตรงแรกนะครับผมนะในเวอร์ชันก่อนๆนะผม ทดลองแล้วนะว่า เราลองเอาสมมติว่าเราเอาเตียงมา save ปุ๊บมันก็จะชี้มาทางนี้ทางเดิมนะครับมันจะไม่ชี้มาทางเตียงนะครับผมนะแต่เวอร์ชันนี้ผมไม่รู้นะผมขี้เกียจลองนะครับผมนะก็ถ้ามันมีประโยชน์อะไรยังไงก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่ามันมีประโยชน์อะไรอีกนะครับผมนะนอกจากที่มันจะชี้มาทางนี้แล้วนะครับผมทางจุดเกิดนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม